แมทธิว ดีน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมเผยชัดความสัมพันธ์ สงกรานต์มาย หลังเป็นคนโพสต์ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นเองกับมือ ชาวเน็ตหลายๆคนยังคาใจและต่างจับตาในความสัมพันธ์ของสงกรานต์ เตชะณรงค์กับมาย ณภศศิ สาวหน้าหมวยหลังจากที่ทั้งคู่มีภาพไปออกรอบตีกอล์ฟด้วยกัน โดยในภาพก็มีทางด้านแมทธิว ดีนอยู่ด้วย ล่าสุดทางด้านแมทธิว ดีนได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสงกรานต์มายหลังมีภาพตัวเองร่วมเฟรมอยู่ด้วย โดยกล่าวว่าภาพนั้นคืองานอีเวนต์ซึ่งก็มีดาราคนอื่นๆไปร่วมกันหลายคนและก็มีทางด้าน สงกรานต์มาย ณภศศิไปร่วมด้วยส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับมาย ณภศศิเพิ่งได้เจอกันครั้งแรก แต่กับทางด้านสงกรานต์รู้จักกันมานานแล้วเพราะได้เจอกันค่อนข้างบ่อย ในตอนนั้นไม่ได้ทราบว่าความสัมพันธ์ของของทั้งคู่ว่าเป็นยังไง เขาก็ดูปกติไม่ได้มีอะไรที่ดูเป็นพิเศษ ต่างคนต่างตั้งใจเล่น มาทราบข่าวตอนที่มีคนส่งรูปมาให้ดูทีหลังเหมือนกัน